บ๊ายบายกล้องครับ เอ บ๊ายบายกล้องครับ เอ ไหนวะรถอยู่ไหนวะ บ๊ายบายกล้องครับ
มาฮะ
เย้ บ๊ายบายกล้องครับ เย้ พร้อมครับเดินทางต่อ บ๊ายบายกล้องครับ
สวัสดีค่ะ
เย้พี่คิมครับ
พี่คิมไม่รู้ไปไหนค่ะ
อ่า
อ่ะดูสวยสิ
พระธาตุบางควร ชื่อก่อนนั้นนั้นเป็นร้อยปีวัดพระธาตุบางควร วรเจดีย์ เหมือนวรวิหาร บางพระมงคล
ได้ค่ะ ค่อยๆนะคะ
ตั้งไว้ก็ดูดีนะสวย
พี่พี่พิมพ์ลงได้ค่ะพี่ปุกพี่ปุกลงเลยค่ะ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟลงเลย
วางเรียงไว้ด้านหน้าเลยนะครับ ผมอันอันนี้
อธิษฐานข้างล่างได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
ผมลองอธิษฐานเลยนะ
เผื่อไว้อีกรูปนะครับ
โอเค หนึ่ง
พระธาตุบางควร ชื่อก่อนนั้นนั้นเป็นร้อยปีวัดพระธาตุบางควร วรเจดีย์ เหมือนวรวิหาร บางพระมงคล
อ่า หลังน้องกลาง นี่คือพ่อใหม่ของทีโอนะคะ เนาะ โอเคไหม
โอเคไหมโอเคไหมโอเค
โอเคนะอ่ะโชคดีลูก เดินไปนะ
แถวยาวมาก
เราลากสังขารขึ้นมาได้แสดงว่าเราผ่านในจุดหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สามตัวจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอเคหนึ่งสอง
เข้าป่า
ขออย่าโยน
โอ้โห
นางเอกอะเนาะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยให้อภัย
โอ้โห
เออ
คุยเสร็จแล้วใช่ไหม
ตัดเลยอมเลยไปกันไปกันไปกันนี่เอา
โอ้โหกล้องเต็มโอ้โห
ระวังเข้าตัวเองนะ เหมือนเหมือนคุณแม่เลย เทเททีเนี่ยเต็มผมเลยใส่ผมเต็มเลย
ข้ามฝั่งเลย
ของพี่ปูก็พอกันเลย
อ๋อนี่ไม่ได้
คือยืนคือยืนทำไมต้องหล่อขนาดนี้ครับ
เฉยเฉย
ยืนยืนเฉยๆเหรอครับ ตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ประตูเข้า
<laughs> กลับต่อครับสวย ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วป้า
อะยัง โคนโต เสสัง มังคลา ยาจามะ ข้าพเจ้า ขอสมบัติ อันเป็นทิพย์ แด่องค์ โปรยเลยครับ มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีตา มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปันโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะชานจวานเจนะโหนตุเตชยมังคลัง
ถ้ายกอันนี้แล้วพรุ่งนี้จะเดินตัวเบา เราก็ต่อด้วยเอาแล้วกัน